วันนี้มาเป็นแบบครอบครัวใช่ไหมครับ เป็นไงบ้างพี่
ในโซน S ครับ
S
S ห้า
S ห้าเชียร์มันไหมพี่โซน S
มันมาก
เหรอ
ไม่ได้หยุดเลย
เหรอเป็นไงบ้างพี่เวลามาดูบอลอย่างนี้ เป็นครอบครัว
ดีค่ะ
ดีเนาะดีกว่าไปดีกว่าทำอย่างอื่น
ดีกว่าไปทำอย่างอื่น
อืม ทำไมถึงชอบเชียร์ท่าครับอ๋อไม่ใช่เนาะไม่เด็ก อ๋อ ป้าหน้าเลนอยู่ตรงนี้สัมภาษณ์ใครล่ะ เออ คิดถึงมันแค่ไหน ดูจริงจังขออีก แค่นี้ถามยิ้ม มีอะไรอยากจะบอก
สามแต้มเนี่ยซื้อรองเท้ามาใหม่ค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยเออเฮ้ยดีดีดี คือคือก็ก็ซีเอ็ดอีกอย่างเลยนะ อ่าโอเค คือไม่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 มีอะไรอยาก
ตาหน้าชะปุย
โอ้สั้นๆง่ายๆไม่มีอะไรมากมาย
ก็บอกไปแล้วไง
อ๋ออ๋อจ้าจ้าไม่ได้ว่าอะไร โอ้โหโหดอะ ยิ้มหน่อยยิ้ม
ได้ครับ
เยี่ยมมาก หนึ่งสองสาม สามแต้มครับ เปล่า ถามผิดเหรอ ขอเลยเหรอถึงก็ขอเลยอ่ะ แหมใจดีอ่ะพัทยาคงให้นะ ให้ได้เนาะ ทำไมต้องขอเราได้อยู่แล้ว ได้อยู่แล้วอ่า เยี่ยมเลยขอบคุณครับบ๊ายบายมาจากไหนครับ
มาจากนราธิวาสครับ
อ้าวจริงมาเนี่ย
จริงครับ
ทำไมถึงมาดูเมืองทองครับ
ชอบครับ
หรอ
ครับ
เพิ่งมานะนี้นะแรกหรือมาบ่อยแล้ว
มา มาหลายนัดแล้วครับ แต่ว่านานๆทีมาทีครับ
อ๋อ
ถ้าได้ลาตรงก็มาครับ
เหรอครับ ก็คือมานี่ไม่ลำบากเนาะมาดูบอล
ไม่ไม่ไม่ลำบากครับ
อ่าโอเค
มาด้วยใจไม่ลำบาก
มาด้วยใจเนาะ
ครับ
ไหนบ้างครับ อ๋อ อ๋อเป็นแชมป์ครับขอบคุณมากขอ
ก็แฟนๆนะคะ เอส ซี จี ร่วมกิจกรรมกับทางยามาฮ่าค่ะ วันนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าทางยามาฮ่านะคะไม่ได้มีแต่เพียงกิจกรรมสนุกๆมาฝากเท่านั้นค่ะ วันนี้นะคะเรามีน้องใหม่
อ๋อ ชอบปีโป้ เป็นไง จุ๊บปีโป้หน่อยจุ๊บ จุ๊บปีโป้ไม่ได้จุ๊บน้อง <laughs> โอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากพี่ กล้องหน่อย โบกมือให้พี่หน่อยโบกมือ จุ๊บจุ๊บหน่อย เราไม่ได้บังคับเด็กนะครับตอนนี้เด็กหันหน้าออกไปแล้วสองสามยิ้ม บุ๊บหน่อยบุ๊บหน่อย อาร์ตหน่อยเออ ขอเฮทีหนึ่งนะหนึ่งสองสาม โอ้ยเฮดังๆดิเออ หนึ่งสองสาม เออโบกมือให้หน่อย เฮ้ยเขินทำไมอ่ะเขินทำไมเฮ้ยเดี๋ยวดิเขินทำไม มีอะไรจะบอก สามแต้ม ชัวร์ไม่ชัวร์อย่าเดินหนีหนึ่งสองสาม เฮ้ยไปเฮ้ยไปเฮ้ยไป เจอกันครับเนี่ย ฮะ
ก็พอดี
มา อ่า
มาที่สนามแล้วก็ เลยมาพักผ่อนก่อนจะเข้าสนามก็เลยมาเจอพวกน้องๆพี่ๆเขาครับ
หมายถึงว่ารู้จักกันอยู่แล้ว
ไม่รู้ก็เลยมาเป็นเพื่อนกันตรงนี้เลยครับ
เฮ้ยทำเป็นเล่น
เอา เมืองทองด้วยกันครับผม เมืองทองมันเป็นเพื่อนกันทุกที่ เมืองทองเมืองทองด้วยกันครับผม
เหรอ อ่าเป็นอีกหนึ่งกลุ่มตัวอย่างที่ดีนะ หมายถึงว่าเราก็
ไม่รู้จักกันมาก่อน
ไม่รู้จัก
ครับ
แล้วแล้วทำยังไงถึงจะรู้จักกันได้
ก็นี่ไงใส่ชื่อเมืองทองจ้ะ
รอ มันมันเริ่มจากเครื่องดื่มก่อนเนี่ยเดี๋ยวที่รู้จักกันได้
ไม่เริ่มครับไม่ได้เริ่มจากเครื่องดื่มเริ่มจากสัมพันธ์จากการคุยกันก่อนครับตอนนั้นยังไม่มีเครื่องดื่มครับ
อ๋อ อ๋อคือสมมุติต่างคนต่างมา
แล้วก็มาคุยเรื่องบอลกันแล้วก็เลยมาคุยกันว่าเอ้ยอย่างนัดหน้ายังไงอะไรยังไงนัดหน้าเราไปเยือน
อ๋อก็เลย
บุรีรัมย์นะบุรีรัมย์
โคราช
อ๋
บุรีรัมย์
อ่าแล้วบุรีรัมย์เรายังไง
อ
บุรีรัมย์ต้องชนะนะ
อ่าฮะ
จะจัดตัวยังไงกันอะไรยังไงอย่างงี้ครับผม
อ่าฮะ
อ่า
ก็เลยแบบอ่ะสมมติมา มาคนละคนคนละคนละที่อะไรอย่างงี้ก็มาเจอกันตอนนี้ก็กลายเป็นว่า
ครับ
ทุกนัดก็จะมาเจอนัดเจอกันตรงนี้
เจอกันแต่แต่ไม่ได้หน้าตาเดียวนะมันอาจจะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยไง
เอาเอาเหรอ
เปลี่ยนกลุ่มไปเรื่อยไงนึกน้องเขาอาจจะไปกลุ่มอื่น
เพื่อนเยอะเพื่อนเยอะเพื่อนเยอะ
อ๋อ
เยอะ
อ๋อไปหมายถึงว่าไปอยู่กลุ่มไหนก็ได้
ได้
เออต้องอย่างนั้นขอบคุณมากเพื่อนเออ
วันนี้ต้องสามแต้มเท่านั้นครับผม
เยี่ยมขอบคุณมากชมมือหน่อยเออ
เชิญ มาทำงานทางด้านนี้หน่อยมานี่อ่า หนูจะยังยิงเยา ยังยิงเยาวมากระเป๋ายิงชุบค่ะอ่า
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยอ่ะมองกล้องมอบหน่อยมอบหน่อย
เอาเอาเขาออกมาตั้งแต่ข้างหลังแล้วแกยังจะออกกระดาษแกต้องไปซื้อถุงก่อนถุงผ้า มอบก่อน